พบโครงการทำเลใกล้ทางด่วนและคู่ขนานลอยฟ้าบรมเพียง สิบ นาที ผนังอิฐมวลเบาต่อเติมง่าย พร้อมลงเสาเข็มหลังบ้านค่ะ Home visit และหญิง มาลิลีมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะ หญิงพาทุกคนมาดูทาวน์โฮมฟังก์ชันลงตัวค่ะ บนทำเลที่เดินทางสะดวกนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการ CHER ปิ่นเกล้า วงแหวนจาก พีซเเอนด์ลีฟวิ่ง จำกัดมหาชนค่ะ ด้านหลังของเราคือบ้านตัวอย่างชื่อแบบบ้านลินเดนค่ะ สร้างบนที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ สิบหกจุดสาม ตารางวาค่ะ หน้ากว้าง ห้าจุดสอง เมตรนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันของเขาคือมี สอง ห้องนอนใหญ่หรือว่าเป็น Double Master Bedroom ค่ะ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ สอง ห้องน้ำ แล้วก็ สอง ที่จอดรถนะคะ งานออกแบบดีไซน์ภายนอกของเขาค่ะ จะเป็นสไตล์ Modern Japandi นะคะ เป็นการผสมผสานความทันสมัยแล้วก็ความเป็นญี่ปุ่นไว้ด้วยกันค่ะ เน้นการใช้โทนสีที่เป็นสีธรรมชาตินะคะ ให้ความอบอุ่นเรียบง่าย แล้วก็ดูสวยงาม เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันค่ะ ด้านหน้าบ้านตรงนี้นะคะ สามารถจอดรถ สอง คันได้สบายๆเลยค่ะ ส่วนประตูบ้านโครงการออกแบบให้เป็นประตูกระจกบานกว้างนะคะ เปิดได้ทั้งซ้ายและขวาค่ะทุกคน สามารถรับแสงเข้าตัวบ้านได้ดีค่ะ เข้ามาดูภายในบ้านตัวอย่างกันค่ะทุกคน พอเปิดประตูเข้ามาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น living area หรือว่ามุมนั่งเล่นพักผ่อนค่ะ เราสามารถวางโซฟาขนาด สองถึงสาม ที่นั่งได้กำลังดีนะคะ วางโต๊ะกลางตรงนี้ ฝั่งตรงข้ามก็ทำเป็นชั้นวางทีวีค่ะ หรือว่าใครจะติดทีวีที่เป็นแบบ built-in ก็ได้นะคะ เพื่อประหยัดพื้นที่ในการใช้งานค่ะต่อเนื่องเข้าไปด้านในก็จะเป็นมุมรับประทานอาหาร จุดนี้วางชุดโต๊ะขนาด สองถึงสี่ ที่นั่งเนี่ยกำลังสวยค่ะ อย่างบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาจัดให้ดูนะว่าวางโต๊ะกลมแล้วก็มีสี่ที่นั่งเนี่ยเราก็ยังสามารถเดินได้รอบๆโต๊ะค่ะ ส่วนถ้าใครซื้อแปลงมุมบางแปลงนะคะ ก็จะมีหน้าต่างเชื่อมไปด้านข้างบ้านด้วยค่ะ ทำให้บ้านดูโปร่งเพิ่มมากขึ้น ถัดมาโซนนี้ค่ะจะเป็นมุมอเนกประสงค์นะ ตรงเนี้ยเราสามารถดีไซน์พื้นที่การใช้งานที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตค่ะ อย่างบ้านตัวอย่างนะคะเขาก็ดีไซน์ให้ดูว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเป็น content creator มุมนี้นะคะทำเป็นมุมทำขนมอบขนมแล้วก็ถ่ายคอนเทนต์ได้ด้วยนะทุกคน หรือว่าใครจะทำเป็นพื้นที่สำหรับสัตว์เลี้ยงก็สามารถทำได้ แต่ถ้าใครอยากจะกั้นห้องเพิ่มเติมเป็นสัดเป็นส่วนนะคะ ก็สามารถทำได้อีกเช่นเดียวกัน เพราะว่าผนังของเขาเป็นอิฐมวลเบา ปรับเปลี่ยนได้ตามไลฟ์สไตล์การใช้งานค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำที่ชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นว่าการออกแบบพื้นที่การใช้งานของเขาเนี่ยใช้ทุกตารางนิ้วให้เกิดประโยชน์นะคะ อย่างห้องน้ำเนี่ยก็สามารถอาบน้ำได้ฟังก์ชันการใช้งานครบค่ะ สุขภัณฑ์มีพร้อมนะคะ แล้วก็มีพัดลมดูดอากาศให้ด้วย และเวลาเราใช้งานจริงๆนะคะ ก็ใช้งานได้อย่างสบายเลยค่ะ มาดูโซนซักล้างทางด้านหลังบ้านกันบ้างนะคะ เชื่อมกับตัวบ้านด้วยประตูกระจกบานสไลด์บานกว้างนะคะทำให้อากาศถ่ายเทได้ดี แล้วก็บ้านดูโปร่งเพิ่มมากขึ้นค่ะ ถ้าบ้านมาตรฐานตรงนี้จะลึกอยู่ที่ประมาณ สอง เมตรค่ะทุกคน แล้วก็เป็นลานซักล้างนะคะ เราสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานได้ เพิ่มเป็นพื้นที่ครัวไทยแยกส่วนแบบบ้านตัวอย่างที่เขาทำให้ดูเป็นไอเดียค่ะ ว่าเราสามารถ built in เคาน์เตอร์ครัวเป็น L shape เข้ามุมได้พื้นที่ใช้สอยเพิ่มเติม แบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนอีกมุมนึงนะคะ ก็สามารถทำเป็นโซนซักตากรีดได้เลยค่ะ
และไม่ต้องกังวลเรื่องการทรุดตัวนะคะ เพราะว่าโครงการเขาลงเสาเข็มไว้เท่ากับตัวบ้านเลยค่ะ
เราขึ้นมาที่ชั้น สอง แล้วค่ะทุกคน ชั้นนี้นะคะเขาจะมีห้องนอน สอง ห้องค่ะ ลักษณะจะเป็น Double Master Bedroom นะคะ ซึ่งห้องนอนเนี่ยใหญ่ทั้ง สอง ห้องค่ะ แบ่งเป็นห้องด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังค่ะ ตรงนี้จะเป็น Master Bedroom หนึ่ง นะคะ ด้านในเราสามารถวางเตียงไซส์ หก ฟุตได้สบายๆ วางโต๊ะข้างเตียงได้นะคะ แล้วก็ทำชั้นวางทีวีเพิ่มเติมอีกก็ยังได้ค่ะมีพื้นที่สำหรับทำ walk-in closet นะคะ แบ่งเป็นโซนแต่งตัวได้สบายๆเลยค่ะ และจุดเด่นของการออกแบบบ้านที่นี่ค่ะทุกคนก็คือเขาจะมีช่องเปิดเยอะนะ อย่างห้องนี้นะคะ ได้วิวด้านหน้าบ้าน ผนังด้านหน้าเนี่ยจะเป็นกระจกบานใหญ่นะคะ เป็นช่องแสงธรรมชาติ สามารถเปิดรับลมให้อากาศถ่ายเทได้ง่าย ที่สำคัญเวลาเราอยู่อาศัยภายในนะคะ จะได้ความโปร่งมากเป็นพิเศษค่ะ ไปดูอีกห้องนอนหนึ่งค่ะ อยู่โซนด้านหลังบ้านนะคะอย่างที่หญิงบอกไปในตอนแรกว่าบ้านหลังนี้เขามีห้องนอนใหญ่ สอง ห้อง อันนี้จะเป็น Master Bedroom ที่ สอง ค่ะ ขนาดห้องเนี่ยไม่ต่างกับห้องด้านหน้าบ้านเลยนะคะ ก็จะเหมาะสำหรับครอบครัวที่มีสมาชิก หนึ่งถึงสาม คนค่ะ คู่รักแต่งงานใหม่นะคะ ก็อยู่บ้านหลังนี้ได้ลงตัว หรือว่าวางแผนจะมีลูกหนึ่งคน ก็รองรับการอยู่อาศัยได้ครบถ้วนค่ะ ถ้าห้องนี้ไม่ทำเป็นห้องนอน สามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานทำห้องนั่งเล่นพักผ่อน หรือว่าจะทำเป็นห้องทำงานก็ตอบโจทย์การใช้ชีวิตได้ครบเหมือนกันค่ะ ตำแหน่งของห้องน้ำที่ชั้นสองนะคะ จะอยู่ตรงกลางบ้านระหว่างห้องนอนทั้งสองห้องเลยค่ะ ก้าวขาออกจากห้องนอนไม่กี่ก้าวก็เข้าใช้ห้องน้ำได้เลยค่ะ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานครบถ้วนนะคะ แยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้เรียบร้อยค่ะ สุขภัณฑ์ให้มาครบเซตค่ะ แล้วก็การเก็บเสียงและเก็บกลิ่นเนี่ยจะดีกว่าห้องน้ำที่ออกแบบมีสองประตูนะคะ เข้าออกได้จากห้องนอน ซึ่งเวลาเราล็อกห้องจากด้านในเนี่ยก็ต้องมาคอยเปิดประตูนะคะ ก็จะไม่สะดวกสบายเท่ากับการออกแบบห้องน้ำที่มีประตูทางเข้าออกทางเดียวแบบนี้ค่ะ และเขาก็ยังมีพัดลมดูดอากาศให้ด้วยค่ะ พื้นที่ส่วนกลางของที่นี่นะคะ CHER ปิ่นเกล้า วงแหวนเนี่ยเขาออกแบบมารองรับกิจกรรมครบเลยค่ะ ด้านหลังของหญิงจะเป็นคลับเฮาส์สูง สอง ชั้นนะคะ ที่ด้านหน้าของเขาจะเป็นสระว่ายน้ำที่มีสระเด็กไว้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีที่นั่งริมสระให้ด้วย ส่วนชั้น สอง จะเป็นห้องฟิตเนสวิว panoramic นะคะ สามารถมองลงมาเห็นพื้นที่สวนส่วนกลางภายในโครงการด้วยค่ะ ซึ่งเขาจะมีสวนขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่รองรับกิจกรรมอื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสนามเด็กเล่นกลางแจ้ง เครื่องออกกำลังกายกลางแจ้ง มี jogging track นะคะ ให้เราได้เดินเล่นหรือว่าวิ่งออกกำลังกายเบาๆได้นะคะ รวมถึงมี pet zone สำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะ ถ้าเกิดว่าบ้านไหนเลี้ยงน้องหมาน้องแมวก็สามารถพาน้องๆมาเดินเล่นบริเวณนี้ได้ค่ะ ที่สำคัญนะคะ มีพื้นที่นั่งพักผ่อนรอบๆสวนนะคะ กระจายอยู่ตามจุดต่างๆค่ะแล้วก็ยังมีลานหินนะคะสำหรับเดินนวดเท้าช่วยผ่อนคลายได้ดีเลยค่ะ ส่วนเรื่องระบบรักษาความปลอดภัยค่ะ ดูแลกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ทั้งกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี แล้วก็รปภค่ะ location ของโครงการ CHER ปิ่นเกล้า วงแหวนนะคะ จะอยู่ในซอยวัดพระเงิน หรือว่าถนนบางม่วงบางคูลัดค่ะทุกคน สามารถเดินทางเชื่อมต่อถนนกาญจนาภิเษกได้ภายในเวลาประมาณ สอง นาทีนะคะ จะไปทางคู่ขนานบรมราชชนนีก็สะดวกค่ะ หรือว่าจะเข้าเมืองนะคะ ก็ไปใช้ทางด่วนประจิมรัถยา ใช้เวลาประมาณสัก สิบ นาทีก็ถึงทางด่วนแล้วค่ะ เชื่อมต่อไปโซนลาดพร้าวจตุจักรได้อย่างง่ายดายค่ะ หรือใครชอบเดินทางด้วยรถไฟฟ้านะคะ ตรงนี้ก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีม่วง เอ็ม อาร์ ที สถานีตลาดบางใหญ่ค่ะ อยู่หน้าเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ ไปใช้บริการเดินทางเชื่อมต่อเข้าใจกลางเมืองได้อีกหนึ่งเส้นทางค่ะ ส่วนความสะดวกสบายอื่นๆนะคะ ตรงนี้ถือว่าเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยอยู่ในรัศมีที่สามารถเดินทางเชื่อมต่อได้ง่ายค่ะ ไม่ว่าจะไปเดินห้างนะคะ ก็ไปใช้บริการได้ที่เซ็นทรัลเวสเกต ไปอีเกียบางใหญ่นะคะ เดินเล่นซื้อของเข้าบ้านได้สบาย จะไปเซ็นทรัลเวสต์วิลล์ก็ง่ายนะคะ อยู่ไม่ไกลจากตัวโครงการค่ะ แล้วก็ใกล้กับโรงเรียนดังหลายที่ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเทพศิรินทร์นนทบุรีนะคะ โรงเรียนเด่นล่าพระรามห้า แล้วก็โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานนทบุรีค่ะ แล้วก็ใกล้กับโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลบางใหญ่นะคะ โรงพยาบาลนนทบุรีสอง แล้วก็โรงพยาบาลเกษมราษฎร์รัตนาธิเบศร์ค่ะ สามารถเดินทางไปใช้บริการได้อย่างสะดวกทุกที่เลยค่ะ ที่นี่ตอบโจทย์สำหรับใครที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยที่เป็นบ้านหลังแรกนะคะ อยู่สบายค่ะ รองรับครอบครัวเริ่มต้นไปจนถึงครอบครัวขยายสมาชิก หนึ่งถึงสาม คนเนี่ยอยู่ได้สบายๆค่ะ กับ สอง ห้องนอนใหญ่นะคะ หรือว่า Double Master Bedroom ค่ะ รองรับการอยู่อาศัยได้ทุกไลฟ์สไตล์ ปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้นะคะ ตามการใช้งานของแต่ละครอบครัวเลยค่ะ
นอกจากแบบบ้านลินเดนที่เราพาดูแล้วนะคะ ก็ยังมีแบบบ้านแอสเพนค่ะ ฟังก์ชัน สาม ห้องนอนได้ห้องนอนเพิ่มขึ้นมาค่ะ
ใครที่สนใจ
บ้านแบบไหนสามารถแวะมาดูบ้านตัวอย่างได้ที่ CHER ปิ่นเกล้า วงแหวนนะคะ บนทำเลที่เดินทางสะดวกด้วยทางด่วนแล้วก็รถไฟฟ้านะคะ เชื่อมต่อเข้าเมืองได้ง่ายค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจสามารถดูรายละเอียดในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ หรือว่าจะลงทะเบียนเพื่อรับโปรโมชั่นพิเศษก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าไปแล้วค่ะ